บอมย้ายต้น หมาก <coughs> หนาไหมนี่ เดี๋ยว <coughs> ประปาวิ่งแนวไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แนวข้างนี่มั้งหรือแนวนี่มั้ง
อยู่
ฝั่งนี้นะ อ๋อ ไอ้จกฝั่งนี้เลย จกด้านข้าง ให้ห่างจากต้นหน่อย เออ ประมาณนั้นแหละ เออ
ช่วยบุญ
ไหนครับ
ช่วยบุญ เดี๋ยว มาจากลาวก็เลยยังไม่ได้ไป
อ๋อ
ไป
ผมไปได้แต่ตอนเย็น ประปาจะวิ่งแนวข้างไหม หรือว่าจะ น่าจะด้านนอกดีเนาะ
อยู่ขอบหรือเปล่า
ฝั่งนู้นที เออ ตัดเผาถ่านเลย คือไหมนี่
ฮะ
คือไหม
มันก็ใช้ได้อยู่นะ
ต้นมะยมครับ ต้นมะยมก็ถ่านสวยเหมือนกันนะ ดูเสี่ยบอมต่อ เอาฟินนี่ขยายไปฝั่งนู้น ไม่ได้ถอยหลัง
ไม่ได้ถอยหลัง แกนี่แกถืออีกถอยหลัง
<laughs>
ไอ้นั่นเดินหน้าก็ไม่ได้บังบ้านอีก
เออ
ตอนแรกจะทำใหม่ทางนู้นขี้เกียจมา มันทำงานไปด้วยเนาะคนทำทางนู้นซ้ำมันติดเสาอีก
ครับ
มันไม่โล่งอีก เอาเสาออกก็ไม่ได้
<laughs>
ถ้าก็เลยเขาขยายตรงนี้เนาะ
ต้นมา ห้าต้นนี่แหละ
เมื่อวาน ไอ้ไม่รู้เบอร์ที่ไหนมันขึ้นมาเนาะ ถ่ายไลน์ขึ้นมา
อ๋อ
พี่มีบ้านขายหรือเปล่าครับ
<laughs>
แต่พูดกันผมบอกว่า ฮะ อะไรมันมีบ้านแล้ว อะไรสักว่า ฮะ พ่อมีบ้านหรือเปล่า
ท่อเข้าบ้านไหม
มันมีเส้นหรือเปล่าที่เดินเรียบนี่หรือเปล่าเขาบอก แต่ปิดน้ำแล้วไม่เป็นไร
หรือท่อเก่าอ่ะ
มันคล้ายมีเส้นหนึ่งที่เดินเรียบนี่นะ
ถ้ามีน้ำเข้าก็น่าจะไหลแล้วแหละ
แต่ปิดน้ำแล้วไม่ไลฟ์ปิดน้ำแล้ว
พิษ อ๋อ
ค่อยต่อใหม่แกว่าอย่างนี้ให้แต่
วันนี้เรา หยุด ฮะ เออ <coughs> ท่อมันเข้าข้างใน เออ วันนี้เราหยุดงานถางป่า1 วันครับ ออกงานนอกก่อน ก็เมื่อวานก็ ถางเกือบเสร็จแล้วครับเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวก็ พรุ่งนี้เราน่าจะไป ขุดร่อง
ค่อย ค่อยปักไม้ได้ ค่อยปัก
เออเดี๋ยวค่อยปักไหม <coughs> จะเอาออกง่ายไหมเนี่ย ดูไปน่าจะ ตึง ก็ ฝากกด ติดตามนะครับ ครับ เราต้องเอา แผ่นปูนเนี่ยครับ ก็ ต้องกระเทาะออก ไม่งั้นนี่ไม่ได้ <coughs> บอม แผ่นปูนหนาดิ อ๋อ ต้องยอมสละ ไม่สละไม่ได้ ฝากกดติดตามนะครับ